สามร้อยหกสิบห้าวันทำความดีไหว้พระขอพร เกิดมาทั้งทีต้องเป็นเศรษฐีให้ได้นะคะ วันนี้นะคะมดไม่ได้พาไปไหว้พระที่ไหนนะคะ แต่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมงานศิลปะสวยๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับคนสวยค่ะ น้องแพรค่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะอ่ะแพรนะคะเป็นเอเจนซี่นะคะจัดงานนะคะพุทธศิลป์เนาะแล้วก็ศิลปะต่างๆนะคะก็ใครสนใจนะคะติดตามได้ที่ช่องคุณแพรคอลเลกชันนะคะ
ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนของศิลปินโจหลุยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโซนนี้จะเป็นไอ้นี่ศิลปินโจหลุยนะคะเป็นของหุ่นละครเล็กเพราะว่าปกตินะคะอาจารย์ไม่เคยออกงานที่ไหนนะคะอาจารย์จะทำงานในแค่ในวังกับกระทรวงแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่อาจารย์ออกร่วมกับศิลปินท่านอื่นนะคะแต่ว่าจัดโซนนี้ให้เฉพาะอาจารย์เลยค่ะมุมนี้นะคะจะเป็นเศียรของหุ่นละครเล็กโจหลุยนะคะ
อ๋อ อืม นี้เป็นอะไร ค่ะ
จะเป็นเศียรพระพิฆเนศนะคะสวยมากๆแล้วก็เป็นศิลปะชั้นครูเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าต่อ
อันนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อโลหะ
เป็นบอน
อ๋อเป็นบลอนซ์หมดเลยนะคะ
เป็นบอนเป็นบอนทั้งหมดเลยอ่าแล้วก็เป็นประดับนะคะเป็นประดับพลอยแท้นิลแท้นะคะทุกอย่างก็คือแต่ละเศียรนะอาจารย์ใช้เวลาในการทำนะคะเจ็ดถึงแปดเดือนต่อเศียร
โอ้สวยมาก อ๋อค่ะ
อ่า
ค่ะศิลปะแบบนี้นะคะหาดูได้ยากมากเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะคือ
ใช่ อืม
ถ้าเราเนี่ยนะคะไม่ได้มางานศิลปะนะคะ
ค่ะ
โอกาสที่เราจะมาได้เห็นผลงานสวยๆแบบนี้เนี่ยคือยากมากเลยนะน้องแพร
มากๆเพราะว่าอย่างที่หนูบอกว่าอาจารย์อ่ะแกไม่ค่อยได้ออกงานที่ไหนนะพี่มดอาจารย์จะทำงานกับแค่ในวังแล้วก็กระทรวงแล้วก็ออกของท่านเองนะคะ
อืม เนี่ยสวยมากเลยนะคะเนี่ยเป็นองค์พระพิฆเนศ
สวยเป็นเป็น ใช่แล้วก็เป็นทุกอย่างเป็นประดับแท้เป็นไหมญี่ปุ่นแท้ไหมแท้แล้วก็ปักเลื่อมอย่างเงี้ยอาจารย์เลือกวัสดุที่เป็นวัสดุแท้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวยงามจริงๆอ๋อเชิดได้ของจริงได้เลยนะคะ
อืม แล้วสามารถเชิดได้ด้วยนะคะเชิดได้จริง ใช่เชิดได้ของจริงค่ะ
ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นแต่เวลาที่เขาอยู่บนเวที
ค่ะ
เขาทำจำหน่ายด้วยเหรอ
ทำจำหน่ายด้วยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะเป็นโซนที่สมควรมามากๆแล้วก็
อ๋อ อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นำมาให้ได้จำหน่ายด้วยเฉพาะคนที่แบบอยากได้งานที่แบบ คือไฮเอ็นจริงๆอะงานสวยๆจริงๆก็คือต้องมาที่นี่มาโซนนี้เลยนะคะเพราะว่าสวยมากๆหาดูได้ยากด้วยค่ะพี่มด
อ่า อ่า อืม ค่ะ ค่ะค่ะนี่อันนี้องค์หนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง
อ่า องค์นี้จะเป็นพระราหูเป็นของอาจารย์ลักษณ์
ค่ะ อ๋อ
อาจารย์ลักษณ์ท่านสั่งทำไว้
อืม
แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ยกขออาจารย์ลักษณ์ยกมาโชว์ที่นี่เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็พระราหูที่อาจารย์แบบนำเสนอให้มีความร่วมสมัยนะคะ ก็คือปกติเขาจะไม่ทำสีดำกับสีม่วงแต่อาจารย์คิดมาใหม่อยากทำให้มีความร่วมสมัย
อ่า
ให้มีความแบบสามารถเข้าได้ทุกเพศทุกวัย
อืมม่วงดำ
แต่หนูมองว่าสวยมากๆนะ มันตัดกันแล้วก็
ค่ะ
อย่างเงี้ยตอนแรกหนูไม่เคยรู้ว่าอะไรคือกระจกนะพี่มด
อืมแล้วก็มาติดให้เป็นแบบว่าให้มีวิบวิบวับวับใช่ไหม
เป็นกระจก เป็นกระจกที่ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนด้วยนะคะ เป็นกระจกที่เอามาจากในวังเป็นของช่างสิบหมู่ แล้วอาจารย์นำเอามีดอะมากรีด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 ทีละชิ้นนะคะ
อืม
แล้วมาประดับประดับให้เท่ากัน
โอ้โหสวยมาก
อืมสวยมากๆค่ะ
ค่ะ
มีมีขนาดนี้แล้วก็มีขนาดกลาง
มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กด้วย
อันนี้เป็นขนาดกลางค่ะพี่มดแล้วก็
อ๋อนี่ขนาดกลางเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีขนาดเล็กแต่ว่าอยู่หน้าตู้
อ๋อ
อ่านี่คือขนาดกลาง
พาพี่มดไปดูซิว่าในงานเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะน้องแพร
อ่า อันนี้นะคะจะเป็นการเพ้นนะ
ค่ะ
เพ้นงานฝีมือนะคะ ของไทยคราฟค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พวงกุญแจจะเป็นสามร้อยบาทค่ะ
อ่า
กระเป๋าถ้าจะจะเป็น
แบบนี้ เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ใบละสองร้อย
อ๋อแล้วก็ได้กระเป๋าไปด้วย
อ่า แล้วก็เพ้นนำกลับบ้านได้เลย
อ๋อแล้วก็ มานั่ง paint นั่ง paint นะคะแล้วก็กลับบ้านได้เลยอืม่ดีมากเลยนะคะกิจกรรมค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อสิคะน้องแพรอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ
ใช อันนี้คือกิจกรรม อ่า ค่ะ ต่อมาจะเป็นเสื้อนะคะเสื้อที่เราทำให้ดูมีความทันสมัยเข้ากับแบบเด็กได้ทุกวัยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นของโจหลุยค่ะ
อืม
อันนี้เสื้อเป็นแบรนด์ของไอ้นี่ด้วยนะพี่มดที่เอ่อบาลองเขาซื้อเสื้อไปทำเป็นแบรนด์ของเขา
อ๋อ
อ่า เราทำเองนะอันเนี้ย
ค่ะนี่สวยเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ไซส์ฝรั่งเลยใหญ่ๆเลย
ใช่ไซส์ฝรั่งเป็น oversize
ค่ะแล้วนี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ่า อันนี้เป็นซุ้มของน้องๆที่มีสติกเกอร์แล้วก็อะไรอีกบ้างนะ
อืม มีเข็มกลัด
อ่า เข็มกลัด
มีเสื้อนะคะ
อ่า
อ๋ออันนี้ก็เป็นงานตัวนี้จะเป็นเออเขาทำน่ารักดีนะคะเนี่ย
น่ารักค่ะ แล้วก็ราคาน่ารักมากๆด้วย เห็นไหมไม่แพงค่ะ
เออไม่แพงนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ mahaganapati อยู่ด้วย
จี้ ใช่ มีของหนึ่งด้วย มีของหนึ่ง
ค่ะ นี่นี่เนี่ยเป็นของน้องหนึ่งนะคะ
ใช่
อ๋อเขาจะมีงานเออพวงกุญแจน่ารักเลยอ่ะ
อ่า ต่อมาก็แบบว่าห้อยแบบห้อยรถใช่ไหมคะ อ่า เป็นแบบว่าห้อย
อ
อ่า น่ารักืมากๆเลย
ม เออ
อืม
ดีทำสวย
เห็นไหมนะคะ เป็นพระของโรงหล่อระลึกค่ะ
ค่ะ อืมก็แบบสวยๆนะเอาไว้ใส่เป็นแบบแฟชั่นนะคะเป็นแฟชั่นนะสวยๆงานหล่อ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า
ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ
หลายรูปแบบค่ะส่วนมาก
ค่ะ
ส่วนมาก เน้นๆเลยก็เป็นโรงหล่อระลึก
อ๋อลงหล่อแล้วนึกก็เป็นคนที่ผลิตผลงานชิ้นนี้ออกมานะนี่ก็จะเป็นงานศิลปะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นศิลปะ
ค่ะคือไซส์ไม่ใหญ่มาก
ก็ ไม่ใหญ่มากสำหรับแบบ
กำลังย่อมย่อม
คนมีหิ้งหรือคอนโดเล็กๆ
อ่านี่ก็สวยนะคะทำองค์นี้สวยมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ อ่าต่อมาก็เหมือนกันพี่มดไซส์นี้สำหรับคนมีหิ้งหรือแบบว่าตั้งโต๊ะบูชาหิ้งเล็กๆหรือคอนโดเล็กๆอันนี้ก็มีไซส์นี้ด้วยแล้วก็ต่อมาจะเป็นน้องนีโอค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าน้องนีโอนี่ตอนนี้พี่เห็นนะทั้งหมดเนี่ยค่ะ
น้อง
ถามว่ามีอ่าทางทาง
เป็น เป็นการ paint เป็นการ paint ด้วยมือของศิลปินไทยทั้งหมด
เป็นการเพ้นท์ ค่ะ แล้วน้องแพรอย่างเงี้ยมีจำหน่ายเลยไหมคะ
มีจำหน่ายค่ะทุก
อ๋อทุกตัวจำหน่ายหมดเลยตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะมีจำหน่าย
ทุกตัวมีจำหน่ายหมดเลยใช่แล้วก็แต่ละแบบนะคะ ใช่แต่ละแบบไม่ซ้ำกันเลย
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเป็นผลงานของศิลปินแต่ละท่าน
ศิลปินไทยทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ก็เป็นที่นิยมนะคะทันสมัย
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาตรงนี้ พื้นที่ที่จัดงานทั้งหมดนี่กี่ตารางเมตรคะเนี่ยวันนี้
อืม ก็ประมาณพันนะคะ
อ๋อเป็นพันตารางเมตรเลยนะคะ
พันตารางเมตรเลยแล้วก็พุทธศิลป์มากกว่าห้าร้อยชิ้นนะคะนำมาที่นี่เลย
โอ้ยองค์นี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเป็นเนื้ออะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อบอนส่วนมากเป็นบอนหมดเลยค่ะ
อ๋อ นี่องค์เนี่ยนะคะ ลักษณะท่านเนี่ยจะเหมือน
อืม
ที่มหาลัยศิลปากร
ใช่ค่ะ สวยอะองค์เนี้ย
ใช่เพราะลักษณะท่านจะคล้ายที่องค์ที่มหาลัยศิลปากร
อืม แล้วราคาเบาด้วยนะคะพี่มด
ใช่แสนเก้าห้า
ใช่
สีแดง
คือที่เนี่ยจะมีงานที่เปิดตัวใหม่ประมาณห้าสิบชิ้นยังไม่เคยแบบเปิดตัวที่ไหนเลยนะคะประมาณ
อ๋อ ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยใช่ไหมคะ
ห้าสิบชิ้นอย่างองค์นี้ก็ยังไม่เคยเปิด ศิลปินก็คืออคิวนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ของอาจารย์คิวอืม
ใช่ของอาจารย์คิวยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลย
ค่ะ สีม่วง
อืม
สวยน่ารักใช่น่ารัก
สวยมากๆมีความแบบสบายตา
อ่า ใช่ มีรอยลอยขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พระสังกระจายก็สวยนะมีความแบบว่าพิงโกอ่ะพี่มด
อื ม อ่า ใช่ วิบวับมาก
เห็นปะไม่ค่อยมีคนเห็นนะองค์เนี้ย
อ่าองค์นี้ไม่มีใครเห็นน้อยมาก
ใช่ไม่ค่อยมีคนเห็นค่ะสวย
ก็คือจะมีงานเนี่ยนะคะ ที่ประมาณห้าสิบชิ้น ซึ่งไม่เคยไปแสดงที่ไหนมาก่อนนะคะ
ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยใช่
หลายๆท่านอาจจะแบบว่า เอ๊ะ แบบเคยเห็นตรงนั้นตรงนี้เวลาจัดงาน
อืม
แต่ที่นี่นะคะ มีงานชิ้นใหม่ๆมาด้วยนะคะอยากจะ
คือเอาจริงๆมีไม่ว่าจะเป็นบูชาพระบูชาเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหลายแบบมากที่ให้เรามาบูชา
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ก็มากกว่าห้าร้อยชิ้นนะพี่มดแล้วก็มีทุกขนาดนะคะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่หรือแบบใหญ่กว่าคนก็มี
ค่ะ ค่ะ โอ้
นำมาทุกขนาด
ค่ะ
หรือจะเป็นพระแม่ธุรคา
พระแม่ โอ้ สวยมาก
สวยไหม สวยมากนะคะองค์เนี้ย
พระแม่ ธุรคาเทวี
องค์นี้นำเสนอเลยสวยสุด
อืม
ๆองค์นี้นี่อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ฟันธงแกบูชาไป
งดงามมาก อ่า อ๋อ อาจารย์รักชอบ
ใช่เครื่อง
น้องแพรทำไมต้องมาดูงานนี้คะ
อ่าเพราะว่างานนี้คือใหญ่ที่สุดนะคะกล้าพูดได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในประเทศนะแล้วนำพุทธศิลป์มามากกว่าห้า
อืม
ห้าร้อยชิ้นไม่ว่าจะอ่าถ้าชิ้นใหญ่อย่างเดียวนะคะห้าร้อยชิ้นแต่ถ้าชิ้นเล็กด้วยก็ประมาณอีกพันกว่าชิ้นนะคะก็เกินคือพูดง่ายๆว่าเกือบ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สองพัน พี่มด
ศิลปินทั้งหมดที่มา
ก็คือศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
ผลงาน ก็คือว่าจะเป็นงานที่รวมศิลปินนะคะทั่วฟ้าเมืองไทย
ใช่ค่ะ
ศิลปินระดับชั้นนำนะคะงานปั้นต่างๆพุทธศิลป์
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์แล้วก็เทวะองค์นี้สวยมากเลยค่ะน้องแพร
พุทธศิลป์ ใช่ค่ะ คือองค์เนี้ยยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนนะคะ เปิดตัวที่นี่ที่แรกแล้วก็ราคาคือสุดคุ้มมากๆสำหรับไซส์นี้นะพี่มด
ค่ะ อืม
ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลขสวยด้วยนะ
โอ้ ค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นงานศิลปะนะคะราคาเนี้ยถือว่าไม่แพงเลย
ไม่แพงแล้วไซส์นี้แล้วเป็นบอนแล้วก็เป็นชุบทอแท้ด้วยอ่ะ
ค่ะ ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนนะคะถ้าอยากเห็นของจริงนะคะที่เป็นที่งานศิลปะแล้วก็สวยๆแบบนี้นะคะต้องมาที่งาน
ใช่ค่ะ ต้องมาที่พาซิโอกาญจนาภิเษกนะคะ งานมีชื่อว่า It is Artistry นะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ที่พาซิโอกาญจนาภิเษกค่ะ
เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะเห็นผลงานนะคะของโจหลุยแล้วก็ศิลปินต่างๆที่วันนี้ที่มดพามาเที่ยวชมนะคะถ้าใครนะคะอยากจะได้ครอบครองนะคะศิลปงานศิลปะสวยๆแบบนี้
ค่ะ
ไปชื่นชมไว้ที่บ้านติดต่อมาหาที่น้องแพร
มาได้เลยนะคะ ที่พี่มดที่คุณแพรคอลเลกชันนะคะ
ค่ะ
เพจเพจคุณแพรคอลเลกชันแล้วก็ต่อต่อนะคะ ก็คุณแพรคอลเลกชันเช่นกันค่ะพี่มดนะคะว่า It is artistry มันคือศิลปะ สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
นี้นะคะ
สิงหาถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ
ใช่
ที่พาซิโอกาญจนาภิเษก
ค่ะ